เจอของนี้ยัง
เจอตัวจริงๆนะ
เออ งวดนี้
เลข8นี่เลข8
นั่น อีกตัวดิ พี่เอาอีกตัว
เห็นเป็นเลขอะไรครับ
เลข8ค่ะ
เห็นโพประหลาดเป็นสีขาวนี้บ้างไหมครับ
เพิ่งมาเคยเห็นที่วัดนี้ค่ะ
แล้วมีความรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกแปลกใหม่ค่ะ
แปลกใหม่เนาะเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วที่มาวันนี้เนี่ยเรามาอะไรทำไมครับเนี่ย
มา เดินเล่นที่วัดค่ะ
ที่ ใต้โคนต้นไม่ทราบว่าเห็นเลขไหมฮะ
เห็นค่ะ
เห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับมาบอกได้ไหมฮะ
เห็นเป็นเลข8ค่ะนี่
มันจะจับตัวเสือไม่ได้ ที่อยู่กับพวกข้าตะปูก็มาเจอนักข่าวพอดีแล้วถามว่าคุณจะรู้
อาตมาจะออกชื่อเขาใหม่ จะให้ชื่อว่า เป็นโพสวรรค์
ชื่อเรียมเที่ยงตรงค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ55ค่ะ
เป็นคนพื้นที่นี่ใช่ไหมครับ
ที่นี่ค่ะ
ก็เคยเห็นโพสีขาวบ้างไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
อ๋อเพิ่งเห็น
เพิ่งเห็นครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกใช่ไหมครับรู้สึกยังไงครับเนี่ย
จ้า รู้สึกดีใจค่ะ ที่เกิดในหมู่บ้านของข้าค่ะ
ที่ในบ้านหมู่บ้านบางค่าเนี่ยเนาะ
จ้าวัดของข้า
ก็เห็นพระอาจารย์บอกว่าจะทำตั้งศาลให้เนาะ
จ้า
ก็มีความยินดีไหมครับ
ยินดีค่ะ
เป็นที่เคารพของหมู่บ้านเลยเนาะ
จ้า เป็นที่เคารพค่ะ
ถูกหวยบ้างไหม
<laughs> ไม่ค่อยได้เล่นหวยเนาะแต่เขาก็มาขอกันนะ
ขอกันนะมีถูกบ้างไหมครับ
จ้า ก็มีค่ะ